มาดูในส่วนของป่าที่มีความสมบูรณ์ในพื้นที่ชายแดนใต้กันบ้างนะคะนั่นคือป่าบาลาฮาลาค่ะทรัพยากรที่ได้ร่วมกันสร้างการมีส่วนร่วมของคนไทยทุกคนนะคะซึ่งเป็นความโชคดีของประชาชนในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ที่มีผืนป่าบาลาฮาลาแหล่งทรัพยากรทางธรรมชาติและระบบนิเวศที่สมบูรณ์และด้วยสายพระเนตรอันยาวไกลของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงที่จะให้ผืนป่าแห่งนี้ได้ใช้ประโยชน์อย่างยั่งยืนจึงเป็นที่มาของการทำงานร่วมกันของทุกภาคส่วนเป็นระยะเวลากว่า 40 ปีแล้วที่รัฐบาลโดยตำรวจตระเวนชายแดนกองร้อยตำรวจตระเวนชายแดนที่ 445 ได้ทุ่มเทกำลังกายและกำลังพลปฏิบัติหน้าที่ด้วยความเข้มแข็งเพื่อสร้างความมั่นใจให้กับพี่น้องประชาชนทั่วประเทศโดยทราบถึงการดำเนินงานได้ร่วมกันนะคะในการดำเนินงานของตำรวจตระเวนชายแดนในการที่จะพิทักษ์ป่าแนวชายแดนไทยโดยเฉพาะป่าฮาลาบาลาทรัพยากรที่สร้างการมีส่วนร่วมของคนไทยทุกคนข้าพเจ้ามีความภาคภูมิใจในทรัพยากรธรรมชาติป่าไม้และสัตว์ป่าของไทยมากข้าพเจ้าเห็นว่าเราควรจะใช้ทรัพยากรธรรมชาติเหล่านี้อย่างระมัดระวังและทนุบำรุงให้คงอยู่ตลอดไปมิใช่ให้ประวัติศาสตร์จารึกไว้ว่าทรัพยากรธรรมชาติเหล่านี้ถูกทำลายหมดไปในระยะเวลาอันสั้นแค่ช่วงอายุของเราพระราชสวนีของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง
ครับ นายประสาท ปณีสวัสดิ์เจ้าพนักงานป่าไม้ชำนาญงานในฐานะหัวหน้าโครงการอนุรักษ์ธรรมชาติและสัตว์ป่าสวน ป่าพระนามาภิไธยภาคใต้พื้นที่ส่วนที่ 2 จังหวัดยะลานราธิวาสเผยว่าการรักษาและพิทักษ์ผืนป่าฮาลาบาลาเป็นไปตามพระราชดำริสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงที่ต้องการให้ผืนป่าแห่งนี้เป็นแหล่งต้นน้ำที่สามารถตกทอดไปยังลูกหลานและเป็นที่อยู่อาศัยของสัตว์ป่า ด้านพันตำรวจโทอรรถพลจิตตาคมผู้บังคับกองร้อยตำรวจตระเวนชายแดนที่ 445 ในฐานะหัวหน้าชุดพิทักษ์ป่าพระนามาภิไธยส่วนที่ 2/445 เปิดเผยว่า ภารกิจรักษาความอุดมสมบูรณ์ของผืนป่าแห่งนี้คือการปฏิบัติหน้าที่ลาดตระเวนทางเท้าร่วมกับเจ้าหน้าที่ป่าไม้และเจ้าหน้าที่ปกครองรวมถึงการลาดตระเวนทางน้ำเพื่อสกัดกั้นการกระทำความผิดกฎหมายในทุกรูปแบบตลอดจนดูแลความปลอดภัยชีวิตและทรัพย์สินของพี่น้องประชาชนที่เข้ามาชื่นชมธรรมชาติในผืนป่าแห่งนี้สำหรับป่าฮาลาบาลาครอบคลุมพื้นที่ 2 จังหวัดครับก็คือหลายตำบลในจังหวัดนราธิวาสและตำบลไอโยเวงอำเภอเบตงจังหวัดยะลามีเนื้อที่กว่า 200,000 ไร่เป็นภูเขาสูงชันสลับซับซ้อนกันและเป็นป่าดิบชื้นที่อุดมสมบูรณ์เป็นเสมือนอเมซอนออฟเอเชียและเป็นแหล่งต้นน้ำของแม่น้ำหลายสายครับ
ลาดตระเวนทางเท้าร่วมกับเจ้าที่ป่าไม้ และเจ้าที่ปกครอง และ 2 ลาดตระเวนทางน้ำนะครับ เพื่อสกัดกั้นการกระทำผิดกฎหมายในทุกรูปแบบนะครับ แล้วก็ดูแลชีวิตและทรัพย์สินของประชาชนที่เข้ามาชื่นชมธรรมชาติในผืนป่าแห่งนี้ครับ